สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 89 นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถสำหรับ 2 คันนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าผมนะครับ ก็จะเป็นตัว Sprint 150 ปี 2024 ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ อันนี้เราก็มาจัดแต่งนะครับในงบ เบาๆ สบายๆ นะครับ ไม่เกิน 20,000 บาท ก็จะสามารถจัดทรงให้หล่อมาได้นะครับ ในงบไม่เกิน 20,000 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับช่อง YouTube ผมนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถนะครับ แล้วก็พร้อมแต่งเลยนะ ทักมาที่ Line @domevespa ได้เลย มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 คันนี้จะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคันขวามือผมสีขาวเนี่ยก็จะประมาณไม่เกิน 17,000 ส่วนคันนี้ก็อยู่ประมาณ 19,000 เพราะฉะนั้น 2 คันนี้เนี่ยจะไม่เกิน 20,000 เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคันนี้เอามาจากคันขาวก่อนดีกว่า คันขาวนะครับ ก็ ส่วนตัวด้านบนนะครับ เวสป้า Sprint 150 ตัวใหม่เนี่ยมันก็จะทำมาเป็นดำอยู่แล้วนะ อย่างเช่นกรอบไฟหน้าประกับพวกนี้มาเป็นดำอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเติมเป็นมือเบรกเข้าไปนะเป็นมือเบรก powder coat แบบนี้นะสวยงามอย่างนี้นะครับก็ทำเป็นสีดำให้ด้านบนมันคุมโทนหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่กระจกปลายแฮนด์เป็นของตัวลิโซมาชุดหนึ่งอยู่1,200นะตัวนี้นะครับ ก็เลนส์ก็จะเป็นเลนส์ตัดแสง นี่ นะชุดหนึ่งอยู่1,200นะครับ แล้วก็ตัวโช้คนะครับ เราใช้เป็นตัวโช้ค YSS นะครับ ตัว G Series นะครับ เป็นสปริงสี แดงนะ ก็จะโหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 1 นิ้ว นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ครอบโช้คฝาครอบโช้คก็ทำเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็เป็นโลโก้แดงแบบนี้สวยงามเลย โช้คราคาอยู่ที่ 9,000 นะครับ ซื้อพร้อมออกรถนะครับ เราก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะ แล้วก็บางฝาครอบโช้คคาร์บอน 1,200นะมาสักคัน ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวพักเท้า พักเท้าเราใช้เป็นของปัตโซ นะเป็นงาน CNC แข็งแรงแบบนี้นะ ชุดหนึ่งอยู่ 2,000 สวยงามเลยนะ พร้อมใช้งานนะอันนี้ก็ติดทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัวเบาะ นะ ตัวเบาะเราก็ใช้เป็น หนังดำด้ายแดงนะครับ โลโก้แดงแล้วก็มีธงชาติอิตาลีแบบอิตาลี เป็นหนังดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็มีลายธงชาติอิตาลีนะ สวยงามเลยนะครับ เป็นโลโก้ลายเซ็นเวสป้าแบบนี้นะ สับใบหนึ่งอยู่ 2,000 นะครับ แล้วก็เวลาเรา เปลี่ยนโช้คเนี่ย มันก็จะทำให้เตี้ยลงเนาะได้ทั้งหน้าและหลังเลย หน้า 2 นิ้วหลัง 1 นิ้ว แล้วก็ต้องเพิ่มตัวขาตั้งข้างนะ เดี๋ยวเรามาดูขาตั้งข้างกัน ขาตั้งข้างนี้ก็จะเป็นตัวแบบทำให้สั้นลงนะ เราก็เปลี่ยนเพิ่มเข้าไปด้วย เพื่อที่ เวลาเราจะตั้งขาตั้งเดี่ยวเนี่ย มันจะได้ตั้ง ได้ง่ายเลย มันก็จะตั้งได้แหละ เพราะว่า ถ้าเป็นขาตั้งเดิมเนี่ยรถมันจะชันขึ้นแบบนี้ นี่นะแต่ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นขาตั้งเดี่ยวเนี่ยองศาของตัวรถเนี่ยมันก็จะตั้งได้เลยนะ นี่แบบนี้ไม่ล้มนะครับแล้วก็ที่เราโหลดหน้า2นิ้วเนี่ยหลัง1นิ้วก็เหมาะกับการใช้งานนะเดี๋ยวเราดูจากด้านหน้าสังเกตว่าผมเนี่ยสูงประมาณ170นะครับเวลาถ้าเราเป็นของเดิมเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนโช้คไปไม่ได้ปาดเบาะเนี่ยขาเราก็จะเขย่งเลยแต่นี้เราขับขี่ง่ายแล้วมันก็จะเหยียบเต็มเท้าได้เลยนี่ ก็ชุดนี้ลูกค้าก็สนใจกันมาเยอะนะครับสูงประมาณ150 155ก็สามารถขับขี่ได้สบายๆนะก็ไม่ต้องเขย่งเยอะแล้วกันต้องบอกอย่างนี้ แต่ก็ยังเขย่งอยู่นิดนึงแต่มันจะมั่นใจมากขึ้นนะสำหรับ รถที่มันมาเป็นสเปคสูงๆหน่อยนะครับคันนี้ก็จบไปในงบประมาณ 17,000 นะก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยสวยงามนะครับส่วนฝั่งท่อฝั่งอะไรพวกนี้มันเก็บดำมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Sprint 150 ABS ตัวสปอร์ตเหมือนกันแต่คันนี้เป็นสีเทาแลมโบสีเทาแลมโบเนี่ย ก็จะมีในทั้งตัวคลาสสิกแล้วก็ตัวสปอร์ตนะคันนี้เป็นตัวสปอร์ตก็จะได้เป็นเก็บดำมารอบคัน นี่เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้ ใช้เป็นกระจกทรงตั้งนะครับตัวลิโซมาเหมือนกันนะครับก็ชุดหนึ่งอยู่ 1,400 นะครับพร้อมบูทต่อกระจกนะ มันต้องมีบูทต่อกระจกอันนี้ออกมานะแล้วก็เป็นกระจกของเขานะครับชุดหนึ่งอยู่ 1,400 นะครับมือเบรกจากสีเงินเราก็ทำเป็นสีดำ powder coat เหมือนกันนะครับคิ้วบังลมกรอบไฟหน้าประกับพวกนี้มาเป็นดำอยู่แล้ว คันนี้นะด้านหน้าเราจะเห็นเลยนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นด้านหน้าคาร์บอนนะครับแล้วก็ลิ้นบังแต่คาร์บอนลายอิตาลีแบบนี้ นะชุดหนึ่งอยู่ 2,200 นะครับเป็นราคาสับนี่ โช้ค ใช้ตัวเดียวกันเลยนะครับเป็นตัวโช้คไวเซ็ตตัว G Series สปริงแดงเหมือนกันอีกนะคันนี้ หน้าโหลด2นิ้วหลัง1นิ้วเหมือนกันนะครับพักเท้าใช้เหมือนกันเลยนี่ปัสโซเหมือนกันนะครับขาตั้งสั้นแล้วก็ใส่เหมือนกัน นะเพื่อให้ตั้งรถได้ง่ายขึ้น คอนเซปต์2คันนี้นี่ไปแนวทางเดียวกันเลยนะแต่ลูกค้าคนละท่านนะ นี่โช้คหลังก็จะเป็น YSS สปริงสีแดงเหมือนกันนะครับหลังจะโหลด1นิ้วนะแล้วก็เบาะปาด นี่หนังดำด้ายแดงนะครับโลโก้แดงแล้วก็มีธงชาติอิตาลีแบบนี้ นี่มาคันนี้ออกพร้อมรถเลยแล้วก็จัดท่อผ่าไปด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยนะครับท่อผ่านี่ เนี่ยมันก็จะมีเดินคอใหม่นะครับแล้วก็ผ่าท่อ ไงสวยงาม นะสับใบหนึ่งอยู่ 3,700 เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็จะแต่งกับเหมือนคันที่แล้วแต่งบประมาณก็จะมากขึ้นไปนะครับก็คันนี้จะอยู่ประมาณ 19,000 นะครับเพราะมีค่าท่อด้วยนะไม่เกิน 20,000 นะ2คันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันตึ๊บ เดี๋ยวเราลองนึง
A few moments later.
อ๋อขาตั้งไม่ได้เอาขึ้น <laughs> ขาตั้งไม่เอาขึ้นเลยสตาร์ทไม่ได้ว่า ไป นี่ นะครับก็จะได้เป็นแบบว่าเสียงทุ้มๆเพราะๆแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ดังมากนะเวลาเบิ้ลก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่เสียงอยู่ประมาณนี้นะ นี่ ออกเป็นลูกๆเลยแบบนี้นะสวยงามนะครับสับใบหนึ่งอยู่ 3,700 นะครับแล้วก็ตัวล้อเรามาดูล้อก่อน คันที่แล้วเนี่ยคันขาวกับคันนี้ล้อใช้ตัวเดียวกันนะแต่มันเป็นลายใหม่นะครับถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นลายซี่ๆนะครับอันนี้ก็จะลายใหม่นี่สวยงามเลยนะสีดำคุมโทนมาแบบนี้เลย นะโอเค2คันนี้นี่ก็ เป็นงบประมาณที่แต่งไม่เยอะเพราะว่า EP ก่อนๆเนี่ยเราแต่งกันแพงมากนะครับแสนบ้าง200,000บ้างนะครับแต่2คันนี้นี่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับลูกค้าที่แบบซื้อแล้วก็พร้อมแต่งออกไปเลยในงบไม่เกิน 20,000 นะครับเพราะว่าจะได้ แบบราคาย่อมเยาด้วยนะแล้วก็ขับขี่สบายขี่ง่ายๆนะครับสำหรับ2คันนี้เพราะว่าได้โช้คโหลดและก็ปัดเบาะช่วยเข้าไปนะลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้รถ สักคันหนึ่งนะครับก็ทักมาที่ Line แอดนะครับ Dome Vespa ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นที่ช่องทางเพจนะครับก็จะมีเพจเวสป้าวัชรพลนะครับหรือเพจผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้ก็จบลงไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะครับเกริ่นกันไว้เลย EP หน้าก็จะเป็นตัว GTV 300 นะครับ HPE สีครีมที่จัดแต่งแบบโหเต็มอะคันนี้ถือว่าได้สุดนะแต่ยังไม่มีล้อนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าจะมีรถแต่งแบบไหนสวยงามแบบไหนนะครับให้ผู้ชมนะครับได้รับชมกันอีกทีนึงนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปเจอกันสวัสดีครับ